อย่าให้เงินครอบงำคุณ ขอบคุณที่ใช้เวลาเดินทางไปด้วยกัน เพื่อเรียนรู้ว่าทำไมการเป็นผู้อารักขาและการมีใจกว้าง จึงสำคัญในชีวิตของผู้ติดตามพระเยซู มันไม่ใช่หัวข้อที่ง่ายเท่าไหร่นัก จุดประสงค์ของสัปดาห์นี้ไม่ใช่การบอกว่า ถ้าคุณให้พระเจ้า$1คุณจะได้รับ100คืน ไม่ใช่การบอกว่า คุณควรให้เพื่อจะได้บางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้า ไม่ใช่การคิดว่าพระเยซูจะแก้ไขชีวิตคุณด้วยให้การผ่อนชำระหนี้อย่างง่ายๆกับคุณ แต่เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าเมื่อคุณจัดการกับด้านต่างๆในชีวิต ที่อาจพาคุณออกนอกเส้นทางที่พระเจ้าต้องการให้คุณดำเนินชีวิต มันจะเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าเสมอ แม่ผมเคยพยายามโน้มน้าวผมว่าบรัสเซลสเปราต์อร่อยนะ แต่แม่โกหก มันรสชาติแย่กว่าที่คุณคิดเสียอีก เธอพยายามโน้มน้าวว่า พระเจ้าทำให้มันดูเหมือนหัวผักกาดน้อยๆ น่ารัก เพราะพระองค์รักมันมาก และพระเจ้าอยากให้ผมรักมันด้วย ผมคิดว่ามันเป็นผลโดยตรงจากความล้มเหลวในความบาปของมนุษย์ และหนึ่งในผลคือเราต้องกินบรัสเซลสเปราต์ในวันหยุดสำคัญ เธอพยายามซ่อนมันในอาหารต่างๆ เพื่อไม่ให้ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แต่ผมก็เจอ ผมได้กลิ่นมัน การพยายามปกปิดมันด้วยเนยหรือเบคอนก็ไม่ช่วยอะไรเลย ความหวังของผมคือ การแสดงให้คุณเห็นว่าพระคัมภีร์พูดอะไรเกี่ยวกับวิธีที่เงินสามารถครอบงำเราได้ และเราสามารถนำความจริงนี้มาใช้ในชีวิต เพื่อช่วยให้เราเอาชนะความปรารถนาที่จะได้มากขึ้น บางครั้ง เราเข้าหาเรื่องการเป็นผู้อารักขาและการเงินในพระคัมภีร์ เหมือนที่แม่ของผมเข้าหาบรัสเซลสเปราต์อย่าใช้วิธีบรัสเซลสเปราต์กับเรื่องเงินหรือพระคัมภีร์ ที่เราพยายามโน้มน้าวตัวเองว่ามันไม่ใช่หัวข้อที่ยาก เรามาตรวจสอบจิตใจของเราและจัดการกับความจริงนี้กัน ครุ่นคิดเกี่ยวกับมันและก้าวต่อไป เพื่อพบอิสรภาพและอุปนิสัยที่เปลี่ยนแปลง ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำหนุนใจสุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม สิ่งใดที่น่ายกย่อง ฟิลิปปีบทที่4ข้อ8นั่นคือก้าวแรกในการเดินทางของคุณ ขอให้พระเจ้าเปิดตาของคุณ และช่วยให้คุณเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในชีวิตของคุณ จากนั้นเตรียมจิตใจของคุณ และให้พระองค์นำคุณบนเส้นทางนี้ มาจบสัปดาห์นี้ด้วยกันด้วยการอธิษฐาน พระเยซู การเป็นผู้อารักขา ทั้งเงิน และการมีใจกว้าง ล้วนเป็นหัวข้อที่ยากที่จะนำมาใช้ในชีวิตของเรา เพราะในแก่นแท้แล้วเราเห็นแก่ตัวและเป็นคนบาป วันนี้ ลูกอธิษฐานว่า ขณะที่ลูกนำความจริงของพระองค์ไปใช้ ขอพระองค์ทรงเมตตา และประทานกำลัง ความซื่อสัตย์ และความขยันหมั่นเพียร เพราะเส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายเลย ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ประทานของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพระบุตรของพระองค์ พระเยซู เพื่อเราจะได้ชื่นชมความมั่งคั่งนิรันดร์ที่ทรงสัญญาไว้ ผ่านความสัมพันธ์กับพระองค์ เราอธิษฐานขอการทรงสถิตของพระองค์ในวันนี้ เอเมน คุณคือการอัศจรรย์ ขอบคุณคำหนุนใจจากอาจารย์แกรนฟิชบุ๊ก